สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม ช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างการงานราบรื่นดีไหมแล้วการเงินล่ะท่านจะหมุนเงินได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการหมุนเงินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ด้านการงาน เป็นช่วงที่ท่านนั้น จะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆนะคะท่านจะมีความรู้สึกว่า เริ่มที่จะหมดไฟเอื่อยๆเหนื่อยๆ เพลียๆซึมๆไม่ค่อยมีกำลังวังชาตื่นนอนขึ้นมาก็ไม่อยากไปทำงานนะคะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากพบเจอใครไม่อยากทำงานฉะนั้นท่านจะต้องพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ อย่าขี้เกียจนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนคนใกล้จะหมดไฟหาวิธีสร้างพลังบวกให้กับตัวเองให้ได้นะคะเพราะว่าในด้านของการทำงานแล้วยังคงเป็นช่วงที่ท่านนั้นการทำงานเก่งนะคะสติปัญญานี่เฉลียวฉลาดเลยละไหวพริบดี แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านนั้นปัญหาจะอยู่ที่ท่านไม่ค่อยจะคือพูดได้ง่ายไม่อยากเอาอะไรละ อยากพักผ่อนมากกว่าไม่ได้นะคะจะต้องลุกขึ้นมาทำงานนะท่านใดที่ทำงานสายดาร์ก ทำงานเกี่ยวกับเสริมความงาม ศิลปะการแสดงนักร้องนักแสดงนะคะ คลินิกเสริมความงาม ขายวิตามินอาหารเสริม สายบันเทิงทำงานกลางคืนให้งานบริการต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ งานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะลูกค้าเยอะนะสัปดาห์นี้ลูกค้าเยอะบอกได้เลยว่าบ่นเหนื่อยเลยล่ะสำหรับสายอาชีพเหล่านี้แต่สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะเหนื่อยฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้อง ทำงานให้เต็มที่สร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะถ้าได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามทำไปเลยค่ะ งานของท่านยังถือว่าไปได้ด้วยดีผลงานของท่านออกมาดีด้วยซ้ำภายในสัปดาห์นี้การทำงานก็จะเสร็จทันกำหนด เวลาที่เขานั้น ทันกำหนดเวลาที่ท่านจะต้องส่งงานด้วยนะคะการทำงานของท่านค่อนข้างที่จะราบรื่นนะปัญหาจะอยู่ที่ท่านมากกว่าที่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอยากจะพักผ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะให้การช่วยเหลือท่านดีท่านจะมีคนดีอยู่ข้างกายหากค้าขายก็มีโอกาสได้ลูกค้าน่ารักน่ารักนะคะมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษหรืออยู่ๆก็มีลูกค้าใจดีน่ารัก เข้ามาสนับสนุนสั่งสินค้าทีละเยอะๆอุดหนุนสินค้าทีละเยอะๆหากขายอาหารอยู่ๆก็มีลูกค้ามาจากไหนไม่รู้มาสั่งข้าวกล่อง100กล่อง50กล่องสมมุตินะสมมุติ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะ ความคิดลื่นไหลนะคะ เรียกได้ว่า ไอเดียใหม่ๆมักจะเกิดขึ้น ในช่วงนี้ถ้าท่านอยากทำอะไรให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะอย่าปล่อยให้เป็นแค่ไอเดียในฝันอย่าปล่อยให้แค่เป็นแค่สิ่งที่อยากจะทำท่านต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะชาวราศีเมถุนน่าเป็นห่วงจริงๆอารมณ์ช่วงนี้ มันเหมือนกับว่าอารมณ์ศิลปินนะ บางครั้งก็อยากพักผ่อนบางวันก็ขยันขยัน นะคะฉะนั้นท่านจะต้อง มองหาลู่ทางการทำงานเพิ่ม วางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดการงานของท่านยังคงไปได้ดีท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยมีคนรักและเมตตาถ้าบางเรื่องไม่ไหวก็ ขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพและศรัทธาก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะในช่วงระยะเวลานี้ยังคงคอยช่วยเหลือท่านอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะอย่าเหนื่อยนะอย่าเหนื่อยที่จะทำงาน เพราะว่าเรื่องอื่นไม่ค่อยมีปัญหานะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะต้อง กระตุ้นพลังงานให้กับตัวเองมากกว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะการงานสรุปแล้วไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหาจะอยู่ที่ตัวท่าน พยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะท่านใดที่ทำอาชีพอย่างที่บอกมาเป็นสัปดาห์ที่น่าชื่นใจเลยทีเดียวลูกค้าเยอะขึ้นแต่ว่าท่านก็ยังต้อง วางแผนการทำงานคิดวางแผนว่าจะทำยังไงถึงจะมีลูกค้าเยอะกว่านี้จะหาวิธีเรียกลูกค้ายังไงอะไรประมาณนั้นนะคะด้านการเงินเป็นสัปดาห์ที่ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะคะ สัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายจุกจิกยุ้มหยิมเข้ามา คือพูดง่ายๆบางวันตื่นเช้ามาก็มีรายจ่ายให้เห็นไม่ใช่รายจ่ายที่ท่านจ่ายเป็นประจำนะไม่ใช่ค่ารถพ่อบ้านหรือว่าค่าขนมบุตรไม่ใช่นะคะมันจะมีค่าใช้จ่ายที่ ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามา อยู่ๆก็ กาแฟหมดอยู่ๆก็อ้าวหลอดไฟขาดสมมุตินะคะมันจะมีรายจ่าย จุกจิกยุ้มหยิมกวนใจเข้ามา ฉะนั้นท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวท่านจะต้อง ระมัดระวังการใช้จ่ายควบคุมอารมณ์ความอยากซื้ออยากได้นั่นอยากได้นี่ให้ได้ภายในสัปดาห์นี้แต่สำหรับท่านใดที่ทำงานกลางคืนทำงานบริการนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้การเงินของท่านนั้นจะเข้ามาดีนะคะมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษด้วยและท่านเองนั้นก็ หาเงินเก่งด้วยช่วงนี้จะมีลูกค้าน่ารักน่ารักนะคะเข้ามาเรียกได้ว่าการเงิน มีเงินหมุนได้คล่องสำหรับท่านใดที่ทำอาชีพที่บอกมาแต่ถ้าท่านนะคะต้องการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง มีคนช่วยเหลือค่ะ บางเรื่องนะคะคนที่เคยช่วยเหลือท่านมานี่แหละจะช่วยเหลือท่านได้โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง สำหรับด้านการงานนะคะ ไม่มีปัญหาท่านทำงานได้งานของท่านไม่ยุ่งวุ่นวายไม่ถึงขั้นท่านรับมือไม่ได้ งานเป็นไปได้ด้วยดีไม่ราบรื่น ถึงจะมีอุปสรรคแต่ก็เป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยปัญหาจะอยู่ที่การเงินของท่านมากกว่าในช่วงสัปดาห์นี้ให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะหมุนเงินเยอะมากนะเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวตั้งแต่วันที่24ไปเลยก็ได้ค่ะนับจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้ล่ะเตรียมตัว save เงินได้เลยนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่ายังคงหมุนเงินได้แต่จะเหนื่อยหน่อยกับการหมุนเงินเท่านั้นเองมีคนช่วยเหลือด้วยนะคะโชคลาภด้านการเงิน ถามว่ามีไหม ต้องขอเรียนตามตรงว่าไม่มีโชคลาภด้านการเงินนอกจากคนที่ทำอาชีพที่บอกมานะคะการเงินของท่านจะเข้ามาดีจากตรงนั้นแต่สำหรับท่านใดที่ทำงาน บริษัทพนักงาน บริษัทพนักงานออฟฟิศ หรือท่านใดที่คิดจะเสี่ยง โชคเสี่ยงดวงเสี่ยงต่างๆงดได้งดในช่วงสัปดาห์นี้อย่าเพิ่ง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหรือถ้าจำเป็นจริงๆขอกู้ขอยืมเงินได้ยังพอที่จะมีคนช่วยแต่เขาจะมีข้อแม้ในการช่วยเหลืออาจจะเป็นการให้กู้ให้ยืมมีการ ให้ท่านนั้น ทำบางสิ่งบางอย่างแลกก็ได้เป็นไปได้นะคะอาจจะมีการให้ดอกอะไรประมาณนั้นนะ ท่านจะไม่มีคำว่าได้เงินฟรีๆนะคะค่ะโดยภาพรวมก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขในช่วงวันที่ 24 ถึง 2 มีนาคมค่ะขอให้ท่านมีสติให้มากๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความพยายามและการลงมือทำของท่านเองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินไหลเข้ามาในบัญชีจะทำสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นสวัสดีค่ะ